หลายคนคงทราบว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในการใช้ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นข้างใน นั่นคือเสียงพึมพำต่างๆที่ไม่มีวันจบสิ้นในหัวของเรา หรือที่เรามักเรียกกันว่า Monkey Mind หรือจิตใจที่เหมือนลิงที่กระโดดไปมาอย่างไม่หยุดยั้ง เราเคยคุยกันว่าความสุขอาจไม่ได้อยู่ที่การคิดให้มากขึ้น แต่อยู่ที่การคิดให้น้อยลง วันนี้ผมอยากพาพวกคุณไปให้ลึกกว่านั้น ถ้าผมบอกคุณว่าทางออกของการหยุดคิด ไม่ใช่การพยายามสั่งให้มันหยุด แต่คือการเฝ้ามองมันจนเหนื่อยไปเอง วันนี้เราจะมาสำรวจศิลปะของการเปลี่ยนจากผู้คิดเป็นผู้สังเกต เพื่อค้นพบความเงียบที่ทรงพลังที่สุดในใจคุณ ทำไมเราถึงหยุดคิดไม่ได้ จิตวิทยาและคำสอนทางจิตวิญญาณมีคำตอบที่คล้ายกัน คือจิตของเราถูกฝึกมาให้แก้ปัญหา มันจึงพยายามดึงเรื่องในอดีตมาวิเคราะห์ และโยนภาพในอนาคตมาให้เรากังวล เรามักจะเข้าใจผิดว่าความคิดคือตัวตนของเรา เมื่อมีความคิดลบเกิดขึ้น เราจึงพยายามกดมันไว้ พยายามไล่มันไป เหมือนพยายามไล่ลิงออกจากห้อง แต่ยิ่งคุณไล่ ลิงตัวนั้นยิ่งตื่นตระหนกและส่งเสียงดังกว่าเดิม ความพยายามที่จะไม่คิดจริงๆแล้วมันก็คือความคิดประเภทหนึ่ง มันคือความคิดที่บอกว่าฉันไม่อยากคิด และนั่นคือเหตุผลที่ทำไมการทำสมาธิแบบบังคับตัวเองถึงกลายเป็นเรื่องน่าเหนื่อยหน่ายสำหรับใครหลายๆคน จุดเปลี่ยนสำคัญที่ผมอยากนำเสนอก็คือการสังเกตโดยไม่ตัดสิน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่ริมทางรถไฟ ความคิดของคุณคือขบวนรถที่วิ่งผ่านไป ขบวนแห่งความโกรธ ขบวนแห่งความกังวล ขบวนแห่งความคาดหวัง หน้าที่ของคุณไม่ใช่การลงไปขวางทางรถไฟ หรือพยายามผลักรถไฟให้ถอยหลัง แต่หน้าที่ของคุณคือการนั่งดูว่า ขบวนนั้นมีโบกี้อะไร สีอะไร มีกี่โบกี้ แล้วปล่อยให้มันวิ่งผ่านพ้นสายตาไป นี่คือความลับที่ยิ่งใหญ่ครับ ความคิดดำรงอยู่ได้ด้วยความสนใจของคุณ เมื่อคุณเลิกพยายามไปมีส่วนร่วมกับมัน เลิกไปวิจารณ์ว่าความคิดนี้ดีหรือเลว ความคิดเหล่านั้นก็จะค่อยๆสูญเสียพลังงานไปเอง เหมือนกองไฟที่ไม่มีคนเติมฟืนให้ ในที่สุดมันก็จะมอดดับลงสู่ความนิ่งสงบอย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนมักได้รับคำแนะนำว่าให้หาอะไรทำเพื่อให้ลืมเรื่องแย่ๆ แต่นั่นคือการหนี ไม่ใช่การรู้เท่าทัน การตื่นรู้ที่เราคุยกันมาตลอดในช่องนี้ก็คือการเผชิญหน้ากับความวุ่นวายด้วยความสงบ คุณไม่จำเป็นต้องหนีไปอยู่ในถ้ำหรือบนยอดเขา เพื่อให้จิตใจคุณเงียบสงบลง คุณสามารถมีใจที่นิ่งสงบลงได้ แม้ท่ามกลางเสียงตรารถในกรุงเทพ เพียงแค่ในจังหวะที่หัวใจเริ่มเต้นเร็ว หรือความคิดเริ่มตีกัน ให้คุณถามตัวเองสั้นๆว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ วินาทีที่คุณรู้ตัวเองว่า ตัวเองกำลังคิด วินาทีนั่นแหละครับที่คุณหลุดออกจากวงจรของมันแล้ว คุณไม่ได้เป็นผู้คิดอีกต่อไป แต่คุณได้กลายเป็นผู้รู้หรือผู้เฝ้าดู ความเงียบที่เกิดขึ้นในจังหวะนี้ไม่ใช่ความเงียบแบบว่างเปล่า แต่มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยสติปัญญา แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรในชีวิตจริง ไม่ต้องรอจนถึงเวลาทำสมาธิ เริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้ ขณะที่คุณกำลังฟังเสียงของผมอยู่ ลองสังเกตร่างกายของตัวเอง ลองดูว่ามีความคิดใดแทรกเข้ามาหรือไม่ คืนนี้ฉันจะกินอะไรดี หรืองานพรุ่งนี้เสร็จหรือยัง เมื่อความคิดมาแค่ยิ้มให้มัน แล้วบอกว่า อ๋อ เจ้าความคิดแบบนี้มันมาอีกแล้วนะ ทำแบบนี้ซ้ำๆจนจิตของคุณจำได้ว่า ความคิดเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว มันมาแล้วมันก็ไป เหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เมื่อคุณฝึกมองจนเป็นนิสัย คุณก็จะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการที่คุณคิดได้คำตอบที่ถูกต้อง แต่เกิดจากความเข้าใจว่า ไม่มีคำตอบใดสำคัญเท่ากับ การมีใจที่สงบนิ่ง การจัดการกับ Monkey Mind ไม่ใช่การฆ่าลิงตัวนั้นทิ้ง แต่คือการทำให้มันเชื่องด้วยความเมตตาและการเฝ้ามอง หวังว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นกุญแจดอกเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณค้นพบที่ว่างระหว่างความคิด เพราะในที่ว่างนั้นเองคือที่ที่สันติสุขอาศัยอยู่เสมอมา ขอบคุณและสวัสดีครับ